สวัสดีครับพ่อพี่น้องสู่ผู้สู้คนครับผมกลับมาพ้อกันอีกแล้วครับกับผมว่าหน่อยนะครับทางช่องอาหารการกินของเราครับผมนะครับ กลับมาพ้อกันในทีกะมีเมนูมานำเสนอครับผมมื้อนี้ ครับ ว่านไปหาปลามาพี่น้องคลิปที่แล้วนะครับ ที่ไปหาปลามาให้พ่อพี่น้องเบิ่งครับผม พอดีมันได้ปลาจีนใหญ่2ตัวนะครับผม ครับตัวละเป็นตัว4 โลครับผมพี่น้อง ก็เลยสิมาเฮ็ดนะครับเฮ็ดส้มปลาจีนครับผม นะครับส้มต่อนนะครับ เอาหัวเอาขี้เอาหยังออกแล้วเหลือปลาอยู่4 โลพี่น้องนะครับ เหลืออยู่4 โลครับก็พอดีละสิมาเฮ็ด ส้มต่อน มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับผม แล้วก็เฮ็ดไว้กินนำล่ะครับผม ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่สิเบิ่งนะครับก่อนที่เบิ่งวิธีการเฮ็ดเบิ่งวัตถุดิบนะ ขอฝากกด Subscribe กด กระดิ่งนะครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ นะครับสำหรับคนเก่าเป็นแฟนคลับกันอยู่แล้วก็ กดแชร์กดไลค์กันคือเก่าแล้วครับผมนะครับผม ถ้า บ่เข้าใจตรงใดก็เม้นมาถามได้ครับผม นะครับ เอาพี่น้องเข้าไปเบิ่งวัตถุดิบก่อนครับผมก่อนอื่นครับไปกันครับผม ครับพี่น้องนะครับวัตถุดิบชิ้นแรกอะนี่ครับปลาครับ ปลาจีนครับผม4 โลครับผมแล้วก็ ล้าง น้ำแดะล้างดีๆแล้วก็นี่นะครับ บังมันนะครับบัง ให้มันเข้าเกลือนะครับเข้าเครื่องปรุงเข้านะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ เกล็ดออกนะครับ โอเคครับต่อไปกระเทียมครับกระเทียม ตำครับผม3 ขีดครับผม300 กรัม300 กรัมเนาะ นะครับ ต่อไปเกลือครับผม เกลือ200 กรัมครับผม นะครับ นี่น้ำตาลนะครับ น้ำตาล100 กรัมครับผม นะครับ แล้วก็นี่ครับ ข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียว นึ่งสุกแล้วนะครับแล้วก็มา แช่น้ำให้มันแตกก้อนนะครับผม นะครับนี่ก็300 กรัมครับผม ต่อไปครับผม อันนี้ ผงชูรสครับผม ผงชูรสอันนี้ ใส่50กรัมครับมื้อนี้ครับ ครับ50กรัม แล้วก็สุดท้ายนี่ครับ ไอ้น้ำข้าวมาครับผมน้ำแช่ข้าวเหนียวเฮานี่ล่ะน้ำข้าวมาบ้านเฮานี่ล่ะครับผม นะครับ ครบครับวัตถุดิบมีแค่นี้พี่น้องนะครับ เอาต่อไปเฮาไปเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดเลยครับผมพี่น้องนะครับผม ครับพี่น้อง ก่อนอื่นเฮานี่ครับเอาปลาลงแช่น้ำข้าวมาพี่น้อง นะครับ ง่ายๆครับผม แช่เลยแช่เลย น้ำล้นบ่เนาะ ปลาก็ไหล แช่ไว้ทีพี่น้อง ตัดข้าวมันก่อน โอเคครับ แช่ไว้10-20นาทีไปแล้วครับผมพี่น้องหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับครึ่งชั่วโมงยังดี ผมสิแช่จักครึ่งชั่วโมงครับ โอเคครับเดี๋ยวกลับมาพ้อกันใหม่ครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผม ครึ่งชั่วโมงแล้วครับวันนี้เรามาปั้นปลานะครับ มาล้าง ปลานะครับ ล้างแล้วก็บีบคั้นปั้นดีๆครับผม ล้างปลาเข้าสังเกตตอนนี้นะครับพี่น้อง มันที่ออกขาวๆแล้วก็ เนื้อมันสิมึนๆครับเอ้ยเนื้อที่บ่มึนมันสิเป็นฝืดๆครับผมนะครับ เพราะว่าได้น้ำแช่เข้าล้างเข้าไปครับผม บ่คาวแล้วพี่น้อง ช่วยได้อีหลีครับน้ำแช่เข้านี่ แต่ว่าเราปั้นน้ำออกดีเด้อพี่น้องปั้นให้มันแห้งๆจักหน่อยนะครับ ล้างคราบเลือดคราบหยังปั้นออกนะครับ คราบเลือดมันขาวๆครับผม เดี๋ยวมันสิบ่เป็นส้มให้นะครับมันสิเป็น ปลาแดก ล้างดีๆครับพี่น้องตรงท้อง ถ้ามีตรงท้อง ขูดเอา เลือดที่ติดนำกระดูกนำหยังออกดีๆนะครับ ครับพี่น้องวันนี้เราเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเรา เอาเครื่องปรุงมา คนใส่กันให้มันเข้ากันก่อนพี่น้องนะครับมันจั่งสิไปทั่วเนาะ กระเทียมพี่น้อง เทียมเกลือครับผม ข้าวครับข้าวเหนียวนะครับ น้ำตาลครับผม ผงชูรสครับ ครับพี่น้องเริ่มเลยครับคนเข้ากันครับผม ตีเขามันแตกพี่น้องนะครับ ยำเข้ากัน ครับ ก่อนแล้วต่อไปกับปลาลงเลยพี่น้องนะครับ ปลาลงเลย คนเริ่มคนเริ่มขันเลยพี่น้องค่อยๆเฮ็ดครับ มันสิเหี่ย ว่างกลางเด้อพี่น้อง ปลามันตัวใหญ่กลางมันใหญ่ครับผม นี่แหละครับมันสิเป็นส้มบ่เป็นหรือว่ามันสิบูดมันก็ นี่แหละครับขั้นตอนนี้ขั้นตอนคั้นนี่ครับผม ใส่ เกลือน้ำตาลพวกเครื่องมันเข้ากันกับปลาทั่วถึงก็ บ่เป็นไอ้บ่เน่าครับก็เป็นส้มให้นะครับ แต่ถ้า เข้า บ่ทั่วถึงก็ ไอ้ ที่เนื้อปลาบ่ถูกเครื่องก็เสียครับผมก็เน่าครับผม เตรียมขึ้นมาครับ เครื่อง โอเคครับพี่น้องนะครับ อาจจะพอแล้วครับผม เนื้อปลาอ่อนนุ่มมาแล้วนะครับ สองครับพี่น้องได้หลายแห้งครับ ไม่เกินครับ เครื่องโปะครับผม เข้ากับกระเทียมนะครับ เครื่องจะได้นะครับ นะครับ สุดยอดครับพี่น้อง โอเคครับผม ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ ใหญ่ๆแน่หน่อยครับผม 1 โล ปลา4 โลครับผม ครับพี่น้อง ต่อไปเราปิดฝาครับผม ฝาดีๆครับ เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติก่อน อย่าฟ้าวใส่ตู้เย็นครับผม ครับ อุณหภูมิธรรมดานะครับ อย่าฟ้าวใส่ตู้เย็น ครับ 3 มื้อได้กินครับพี่น้อง หรือว่าอยากทอดนัวๆหรืออยากนึ่งช่วงนี้กับมื้ออื่นก็จัดการได้เลยครับ นะครับผม นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม นะครับ และสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวขอลาพาจากพ่อพี่น้องไปแค่เพียงแค่นี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม